สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับ มื้อนี้พาลูกสาวมาอาบน้ำ เข้ามาประมาณจักกิโล เตรียม สวัสดีจ้า
ประมาณ
3 โล
3 โล
พาลูกสาวมาอาบน้ำครับ
พาลิง
พาลิงมาอาบน้ำ นี่ก็สิอาบคือกัน อาบน้ำแล้วมื้อเจ้าก็นั่งกินข้าว
อาบก่อนบ่ค่อยกินลูก
อาบก่อนตัวมันจั่งแซ่บ
เอออาบก่อน
พามาอาบน้ำประมาณสัก เอมมี่ก็อยู่นี่
เอมมี่อยู่นี่
ตาเบิร์ดก็อยู่นี่ คนเลี้ยงช้างก็อยู่นี่
มาลงมา
อาบน้ำสระผมลูก จะได้สดชื่นสดชื่น ตอนเย็นก็จะได้แลนอีกมืดมือ เอ้าแต่งหน้าแล้วติน่ะ แต่งหน้าแล้วเหรอ คือสวยแท้อะเนาะ
อืม
พองขนาดเลย
แกงเลย
เอ้าสิแกล้งหยัง
แกงเลย
งามอีหลีตั่ว
อืมออร่ากำลังอาบ นางว่าบ่มีแรงว่าปิดประตูเลย
บ่มีแรง
นอนโดนไปนี่นะบ่มีแรง
นอนแต่มื้อเช้าพู้นแหม
รถพ่อแรงดันเขามามันติดมันแน่นเปิดบ่ออก
รถไผ
รถพ่อ
มีคนหนักประตูเลย
เอ้ารถมันก็ธรรมดาแหล้วลูก
บ่ผ่านเลยโอ้ยทรงผม
ไปสระผมอาบน้ำ
โอ้ยสาผมออกผมหนูมันก็ต้องหยองออกมันเป็นอันนี้หยอง
มันก็ต้องสระทุกมื้อตั่วลูก
มันซาจัง
หนูบ่อยากเอาออกอันนี้หยองหนูนี่
หยองๆไส
นี่
โอ้เพิ่นมาช่วงนี้
โอ้ มื้อแลงเฮ็ดใหม่ ไปอาบน้ำ หมู่เจ้าอาบน้ำข้อยจั่งสิอาบ
โอเค ใช่ของยาก
ห้อง เนี่ย ห้องแรกก็เปิดน้ำใส่กะละมังอาบเลย
ของยากยัง แล้วจ้าเพื่อนนี้จ้า
พาเพิ่นมาอาบน้ำอาบท่าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอดีมีโต๊ะนั่งกินข้าว เดี๋ยวพ้อกันครับ มาแล้วพี่น้อง อาบน้ำมาแล้วลูกสาวข้อย ถ้าสิไปอาบบ้านเจ้าภาพก็มันบ่มีอั่น อุ้ย เสียงพระ อุ้ย สวยมากเลย สระหรือยัง ไม่มีไดร์เป่าให้มันแห้งเนาะ นี่มานี่ โต๊ะนี่ โต๊ะนี่ เอาวางโต๊ะนี่ โอ้ย ยังหาวนอนอยู่ น้ำเย็นไหม สุดยอด เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ ต่อไปก็เป็นคิวเรา ต่อไปก็เป็นคิวเรา พ่ออาบแล้วรอบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมหงอกมานี่สิออกให้ อีหลี อีหยังวะ ป้าดอิง เส้นบักใหญ่หนึ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ก็บอกอ่ะ
เอาพี่นี่
พี่น้อง พี่น้องเพิ่งเห็นได้นี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แน่มันออกไหม นี่
หมายถึงว่าผมหนูมันเส้นใหญ่อะมันเป็นอันนี้
เออ เอามาวางไว้นี่ มาแต่งตัวอยู่นี่ก็ได้
อันนี้เป็นอะไรก่อน
ข่อยอาบแล้วนะ แต่ว่าข่อยสิอาบอีกบ่ไหว มันร้อน มันร้อนมาก ร้อนมาก
สาระนิโย
เฮ้ย ระวังน้ำมันสกปรกนะ
ตีเขาจะให้ยังไง
ใช่ เป็นเทศวัด เอาแม่ติ๋มมาท่านมาติ น้ำเย็นมาก ถ้าไปอาบอยู่นู่นน่ะ จ้างไม่ได้อาบ มันไม่มีที่อาบ เอ้า มื้ออื่นวันที่ 21 ติ ข้อยนึกว่าวันที่ 20
เอ๊ะ
หนูก็ต้องไปกับบอส 100% พ่อก็สิไปเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าคนจะเยอะนะพรุ่งนี้อะ ฮะ
พ่อก็ต้องไปแล้วเนาะ
อะไรนะ
พ่อก็ต้องไปแล้วเนาะ
ไม่ พ่อก็จะไปอยู่ แต่อาจจะไปต่างหาก เพราะว่าหนูก็ต้องไปกับบอส กับพ่อโจ
เออ
เพราะมันไปเป็นงาน โอ้ กินข้าวไหมเนี่ย กินข้าว แม่เอาข้าวมาอยู่ กินไหม
นี่มันจะมี
น้ำก็มี ข้าวก็มี โอเคป่ะ
โอเค
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
โอ้ย ข่อยอาบ จังหน่อยสิอาบเองพระเจ้า เอ็นนั่งก่อน เอาอะไร แม่นั่งโต๊ะนี่เลย ระวัง มาเอาพี่ มาเอาโต๊ะพี่ พวกตาเบิดนอนบ่ทันตื่นอยู่ นี่ก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะ
บ่
เอามานำอยู่แม่นบ่ ข้าวหั้น
เอามา
เออก็นั่งกินอยู่นี่ล่ะ
เอาพูละกองนี่สามกอง
เข้าไปมันก็สิได้สบายสบาย มื้ออื่นอาจข้อยอาจสิบ่ได้ไปนำเด้อเพราะว่าเจ้าไปกับบอสอยู่แล้ว เนาะ แต่ว่ามันไกลบ่จากหม้องเราเล่นกับอีนี่
แล้วเด้อบาด มันบ่ได้ไกลดอกพ่อ ทางเจ้าถิ่น
ไส
ถิ่นเจ้า
อู้ย เจ้าถิ่นบ่จักหนทาง
เส้นทางนี่
ได้ยินบ่เจ้าถิ่นบ่จักหนทาง
ใครก็ผู้สิพาไปยัง
พายุ
พาอยู่ ค่ะ
พายุป๊าดคันแม่นไปพายุอีหลีมื้อวานเฮ็ดจั่งใดหนิ
บ่ทัน
โอ๊ยบ่ทันแล้วเนาะแต่เรามาฮอดกำลัง6 โมงกว่าแล้วแหม ฮอดอยู่ดอก2 ทุ่มคันไปพายุนั่นแหม เอ้าเดี๋ยวก็สิอาบน้ำแล้วพี่น้องพาลูกสาวมาอาบน้ำกับแม่ติ๋มวันนี้เย็นสบาย
ค่ะขอบคุณพี่การชัย
สระผมสบายไม่น้ำนี่สะอาดมากเลยนะ
แม่น
น้ำสะอาดมากห้องน้ำสะอาดมาก เพราะว่าเราสัมผัสน้ำเราก็รู้บางหม้องมันเป็นน้ำบาดาลไหม
น้ำบ้านลุงหญิงกับ ใสดีขาวงาม
แม่น อันนี้มันเป็นน้ำประปาเลยนะนี่ น้ำประปาเลย
แม่นบ่ เออ
ถ้าเป็นบางหม้องมันจะเป็นน้ำกร่อยๆไหม อุ้ยสวยเนาะขนาดไม่ทาอะไรก็สวยเนาะ งามว่าสั่น
มีอย่างไรพอไม่ใช่เลย
ยังบ่ได้
<laughs> บาสเมื่อคืนเนี่ย รุ่นดาวจรัสฟ้า
เราจะรับพาพ่อกับแม่พากันอยู่
ผ่านพวกเลยว่ะโอ้เก่งเลยแต่ว่าบอกพี่น้องไว้ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์ถ้าอยากดูไปดูในเพจในอะไรในเพจของบอสโจนะครับผมเพราะมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์พวก หมู่เฮาเจ้าข่อยก็ถ่ายบ่ได้เนาะไม่มีใครถ่ายได้นะครับผมอ้าวขอบคุณทุกกำลังใจอาบน้ำเสร็จกินข้าวเดี๋ยวเราก็จะไป เข้าวงครับผม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
น้ำก็หอดไปก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อย
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
พ่อไปกินมาแล้วไปกินไหม เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ค่ะ